I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา กดติดตามรับชมนะครับผม วันนี้พามาดูเนี่ย หัว tfr นะครับ ตัวนี้เป็นหัวขับสีอะ ใช่ครับ เป็นหัวขับสี่นะครับ เป็น tfr ตัว 4 นะครับ หัวสวยครับพี่น้อง โอ้หัวนี่สวยจริงครับ พื้นหลังคาบางๆนะแต่ว่าสีร่อนเฉยๆนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ tfr ตัวนี้เป็นตัวหน้ากระจังเดียวนะฮะ เขาเรียกว่าตาหวานนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่ผุนะครับ สวยๆครับ ไม่แพงนะพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ร้าน D2 Shop นะฮะ บ้านท่าสองคอน นะครับ หัวที่สวยเลย เปิดได้ไหม โอ้เปิดได้ครับ โครงคิ้วยังโอเคนะครับ เปลี่ยนแค่ยางนะ เปลี่ยนแค่ยางขอบประตูนี่แจ๋วเลยครับแหลมเลยพี่น้อง พื้นไม่ผุนะครับ เดือนไม้มีนะครับ เรือนไม้อยู่ครบนะครับพื้นแคป สวยนะครับ บอกไปหุ้มใหม่นะครับพี่น้อง ประตูปิดนิ่มๆเลยครับ ราคาไม่แพงนะโทรมาสอบถามราคาได้ครับตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ หัวสวยๆแบบนี้หายากนะครับtfrไม่ผุเลยนะครับ สวยงามมาก อันนี้หัวทาทาครับ อะไรหายากครับทาทาหาไม่ได้มาหาที่นะครับมีนะครับ สีสวยเลยครับหัวทาทา ข้างในครบๆเลยครับ อันนี้วีโก้ D4D ตัดแยกนะครับ โอ้ส่วนใหญ่ที่นี่หัวสวย ต้องยอมรับว่าพี่น้องสวยจริงครับ ข้างในครบครับ ข้างในครบนะครับคันนี้ อันนี้ก็กระบะท้ายของ ฟอนเทีย นาวาร่า กระบะนาวาร่านะครับ มาด้า B 2005ครับ ตัดแยก พร้อมคัสซี หัวสวยเยอะนะครับที่นี่นะ นั่นก็ TFR ครับ เนี่ยกระบะท้ายตัว TFR เมื่อกี้ที่เราดูฮะ กระบะท้าย TFR นะครับตัวแคปนะฮะ ใครหาอยู่ก็ โทรมาสอบถามราคาครับไม่แพงฮะ นี่ก็ TFR ตัวนี้น่าจะเป็นกระจังรังผึ้ง ใช่ครับ สีสวยเลยครับ กระบะแคป ภายในครบ โอ้ไปหามันได้สวยจริงครับ ข้างในยังที่สวยอยู่ฮะ หลังคายุบนิดนึงครับไม่เป็นไรครับดันได้ครับ เคาะได้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองโทรมาเช็คสอบถามราคานะครับ หาอะไรตัวไหนอยู่ก็โทรมาเช็คได้นะครับ D2 Shop นะฮะ ขอบคุณที่กดติดตามรับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ